K.T สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาที่ไหนคะซ้อ
ร้านป.เจริญการค้าค่ะ
ค่ะ ขายสินค้าเกี่ยวกับอะไรคะ
เครื่องดื่มทุกชนิดค่ะ แอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ทั้งปลีกทั้งส่งค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็คือได้รับความเมตตาจากซ้อมากๆนะคะ วันนี้ซ้อจะมารีวิวให้กับทางร้านค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขออนุญาตให้ซ้อได้พูดอะไรนิดนึงอะค่ะ
อ๋อแบบคือเราตั้งใจจะตั้งศาลพระภูมิแล้วทีนี้ไม่รู้จะไปหาร้านที่ไหนก็เลย search หาใน Google แล้วก็ไปเจอร้าน K.T อยู่ที่วงเวียนพระราม5ใช่ไหมคะใช่ค่ะก็เลย
ใช่ค่ะ
นั่งรถไปหาเลยแต่น้องอ้อยเจ้าของร้านนิสัยดีมากๆแนะนำทุกอย่างแม้กระทั่งราคาอะไรเสนอให้ทุกอย่างแล้วก็ทีนี้เราตั้งใจว่าจะ ตั้งองค์ท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมคะเพราะว่า ศาลเดิมมีท้าวเวสสุวรรณอยู่แล้วที่ว่าเราก็ ความเชื่อก็คือคงจะมีจริงอะไรอย่างนี้ก็เลย ไปติดต่อตั้งศาลกับน้องไว้แล้วก็ติดต่ออาจารย์หมอหาฤกษ์หายามให้แล้วก็ไปเช่าท้าวเวสสุวรรณมาค่ะแล้วก็ติดตั้งตามดังใจปรารถนาค่ะ
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจมากค่ะแล้วก็บริการดีมากค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ